สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ รับชม เหรียญแล้วก็รับชมธนบัตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของเหรียญนะครับ เป็นคลิปของเหรียญนะครับก็เราจะมา จัดอันดับ เหรียญให้ เพื่อนๆชมกันนะครับ จัดอันดับเหรียญครับ ของเหรียญ2บาทนะครับ เป็นจัดอันดับ1ถึง10ของเหรียญ2บาทจำนวนการผลิตนะครับ1ถึง10นี่คือไม่ได้พศนะครับ เป็น1ถึง10ของจำนวนการผลิต น้อยแล้วก็ผลิตน้อยหายากนะครับ ก็ ไล่ไปตามจำนวนการผลิตนะครับ ไม่ได้ไล่ตามพศนะครับ ไล่จำนวนการผลิตไปนะครับ ก็จะมีอยู่10อันดับนะครับ10อันดับก็จะทำเป็น3คลิปนะครับ เป็น3 EP นะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP แรกนะครับ EP ที่1ก็จะเป็นเหรียญอันดับที่10ที่9ที่8นะครับ ก็มาชม เหรียญอันดับ10อันดับ9อันดับ8ในคลิปนี้กันนะครับ เป็นเหรียญ2บาทนะครับ เป็นเหรียญ2บาทรัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญ2บาทรัชกาลที่9ทั้ง3เหรียญนะครับ ทั้ง3อันดับนี้นะครับ ก็จะมีทั้งเหรียญทองเหลืองแล้วก็เหรียญที่เป็นสีเงินนะครับ ทั้ง3เหรียญนี้ก็เหรียญสีทองเหลือง2เหรียญแล้วก็เหรียญสีเงิน1เหรียญนะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ออตเกตนะครับออตเกตนะครับ แล้วก็เป็นปีเฟืองก็เป็นขอบฟันเฟืองนะครับ ปีเป็นปี 2555 นะครับ เป็นปี 2555 นะครับสำหรับอันดับที่ 10 นะครับ อันดับที่ 10 ปีพ.ศ. 2555 นะครับ ก็ จำนวนการผลิตก็เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ครับ เป็นหลักร้อยเหรียญหลักร้อยล้านนะครับ คือ307ล้านนะครับ จำนวนการผลิตอยู่307,743,400 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญพ.ศ. 2555 เป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ เป็นเหรียญสีทองเหลืองนะครับ ในสมัยรัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญ2บาทนะครับ เป็นเหรียญ2บาทนะครับ เป็นเหรียญสีทองเหลืองนะครับ จัดอยู่ในอันดับที่10นะครับ อันดับที่10ของเหรียญผลิตน้อยหายากนะครับ อยู่ใน top 10 นะครับ อันนี้อยู่ใน top 10 นะครับ ปีพ.ศ. 2555 ถ้าเป็นเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ก็ ประมาณเล่นหากันอยู่ที่ประมาณเหรียญละประมาณ10 บาทนะครับ10 บาทถึง20 บาทประมาณนั้นนะครับ ต่อตั้งเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เป็นเหรียญ UNC เหรียญใหม่เลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็อยู่ที่อันดับ ที่10นะครับจำนวนการผลิตนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมามาดูเหรียญต่อไปครับเป็นเหรียญที่2อันดับที่ ต่อไปครับ อันดับที่9นะครับอันดับที่9นะครับ เป็นอันดับที่9นะครับ ด้านหน้าก็เป็น ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเป็นเหรียญทองเหลืองเช่นเดียวกันนะครับสำหรับอันดับ 9 นะครับเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2552 นะครับ ปีพ.ศ. 2552 เป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2552 นี่อยู่ในอันดับที่ 9 นะครับอันดับที่ 9 นะครับ เหรียญ UNC ใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานเลยก็อยู่ประมาณเหรียญละ35 บาทนะครับเหรียญ UNC นะครับเน้นนะครับต้องเป็นเหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญสภาพนี้ไม่ใช่เหรียญ UNC นะครับ เหรียญสภาพนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้งานแล้วครับราคาก็จะตกต่ำลงตกลงมากนะครับราคาจะดีมาก ดีน้อยก็อยู่ที่สภาพเหรียญนะครับแล้วก็เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็ จะได้ราคาดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่นักสะสมไว้เก็งกำไรหรือว่าเราจะไปหาซื้อมาสะสมนะครับอันนี้ไม่ได้มาบอกเขาบอกกล่าวหรือว่าจะขายหรือว่าจะรับซื้อปันใดนะครับมา บอกราคาเป็นกลางๆไว้ให้นะครับให้ชมกันนะครับ ปีพ.ศ. 2552 นะครับอันดับที่ 9 นะครับจำนวนการผลิตก็อยู่ที่244,741,000 เหรียญนะครับ244 ล้านนะครับ741,000 เหรียญนะครับสำหรับอันดับที่ 9 นะครับเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ ปีพ.ศ. 2552 นะครับ สำหรับเหรียญต่อไปครับเหรียญสุดท้ายของคลิปนี้ก็จะเป็นเหรียญสีเงินนะครับ เป็นเหรียญสีเงินนะครับเหรียญสีเงินนะครับ เป็นเหรียญสีเงินที่อยู่อันดับที่ 8 นะครับอันดับที่ 8 นะครับ จริงๆแล้วเหรียญสีเงินเหรียญนี้อยู่อันดับที่ 8 นะครับจำนวนการผลิตก็เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวจะบอกว่ามันมีความสำคัญยังไงนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2550 นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับปีพ.ศ. 2550 เป็นเหรียญสีเงินนะครับ เป็นเหรียญสีเงินในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเป็นเหรียญสีเงินราคา 2 บาทนะครับ อยู่ในอันดับที่ 8 นะครับ แต่นะครับ เป็นอันดับที่หายากนะครับเป็นอันดับที่หายากมากนะครับตอนนี้ครับสำหรับปีพ.ศ. 2550 นะครับ เป็นเหรียญสีเงินนะครับเหรียญสีเงินนะครับจะต่างกันนะครับเหรียญสีทองกับสีเงินนะครับเห็นไหมครับ เหรียญสีเงินนะครับแต่ปีพ.ศ. 2550 อยู่อันดับที่ 8 จริงๆนะครับแต่ราคาเล่นหาเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานอยู่ราคาประมาณหลักร้อยนะครับ200ได้นะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญผ่านการใช้งานก็ราคาก็จะต่ำลงนะครับเป็นหลักสิบนะครับแต่เหรียญไม่ผ่านการใช้งานประมาณอยู่ที่200 บาทสำหรับที่เขาจะขายให้เรานะครับราคาที่บอกไปคือราคาที่เราต้องไปซื้อเข้ามานะครับแต่เวลาที่เราซื้อเราขายเขาเนี่ย ราคาจะเลทลงหน่อยเพราะว่ามันอยู่ที่การ ซื้อขายกันนะครับปี 2550 อยู่อันดับที่ 8 นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 232,155,470 เหรียญนะครับ 232,155,470 เหรียญนะครับแต่บอกว่าอันดับที่ 8 ก็จริงครับแต่ราคาเล่นสูงมากนะครับราคาเล่นสูงมากเพราะหายากมากนะครับสำหรับเหรียญสีเงินปีพ.ศ. 2550 นะครับ เป็นเหรียญที่อันดับที่ 8 นะครับแต่บอกให้ว่า ค้นหากันยากครับค้นหากันยากนะครับค้นหากันยากครับสำหรับเหรียญสีเงินนะครับ ก็มี3เหรียญนะครับคลิปนี้มี3เหรียญนะครับเหรียญ อันดับ9อันดับ8แล้วก็อันดับ8อันดับ9อันดับ10นะครับนี่ครับ3เหรียญนะครับอันดับที่8นะครับ อันดับที่8ก็คือพศ2552นะครับไอ้55นะครับอันดับที่9ก็ปีพศ2552นะครับอันดับที่10ก็ ปีพศ2550นะครับโทษครับเรียงผิดไปครับพศ2555อันดับ10นะครับพศ2552นี่อันดับ9นะครับพศ2550นี่อยู่อันดับ8นะครับทั้ง3เหรียญนะครับมีราคาเล่นหานะครับถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานราคาก็ยังมีอยู่นะครับแต่ไม่สูงเท่ากับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะหาสะสมตอนนี้ยังหาได้ตามเว็บนะครับแต่ตามท้องตลาดนี้ ระบบหมุนเวียนก็คงจะไม่มีแล้วนะครับจะหายากมากนะครับถ้ามีก็อาจจะเป็นที่เหรียญที่สภาพเก่ามากนะครับเก่ามากหาเหรียญสภาพใหม่ๆตอนนี้หายากนะครับสำหรับเหรียญการไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สำหรับ3อันดับนี้นะครับอันดับที่10อันดับที่9ที่8ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วก็มาดูอันดับที่7ที่6ที่5กันต่อนะครับ คลิปเหรียญ2บาทนะครับจะมาจากอันดับให้ทั้งหมด3คลิปนะครับ3คลิปนะครับ ฝากไว้นะครับ3เหรียญนะครับ3เหรียญสำหรับ3เหรียญพศ2555 52และ50นะครับ2เหรียญ2บาทและคันที่9นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากขอบคุณทุกๆท่านนะที่ช่วยให้กำลังใจกันทุกๆคลิปทุกๆม้วนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับท่านใดท่านหนึ่งก็ขอขอบพระคุณนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ เดี๋ยวก็อีก2คลิปก็จะเป็นสำหรับเหรียญ ปีพศต่างๆไปแล้วก็ไปอันดับที่หลังต่ำๆลงมาคืออันดับที่7ที่8 7ที่6ที่5นะครับสามอันดับนี้นะครับอันดับ10อันดับ9อันดับ8ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปเป็นเหรียญอันดับ7อันดับ6อันดับ5นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ